สวัสดีค่ะร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ค่ะกับ Yamaha XMAX คันนี้ค่ะ เข้ามารับการติดตั้งชุดไฟสปอตไลท์ตัวร้อยวัตต์จากร้านขวัญมอเตอร์ซาวด์ค่ะ คันนี้มีแคชบาร์มาค่ะ ก็ง่ายหน่อยค่ะสำหรับตำแหน่งการติดตั้ง ก็ยึดกับตำแหน่งนี้เลย พร้อมกับขาจับตรงรุ่นนะคะ เป็นแบบนี้เลย สเต็ปไฟทำได้เหมือนกันละค่ะ เหมือนกับพวกฟอร์ซ่าเลย
สวิตช์ไว้ไหนดูหน่อย
สวิกสวิกหาไม่เจออยู่นี่นะเปลี่ยนไปเรื่อยค่ะ ความอารมณ์ช่างนะคะอ่าเปิดสีขาวอันนี้คือไฟสีขาวเนาะเปิดสีขาวค่ะ สามารถกดที่ไฟสูงได้เลย พาร์คไฟจะขึ้นเป็นครึ่งขาวครึ่งเหลืองนะคะ ตรงกลางปิดค่ะ ข้างบนก็คือไฟเหลืองนะคะ เน้นย้ำใช้กลางวันทำความเร็วค่ะ พาร์คไฟได้เช่นกันค่ะ ไม่เปิดไฟอะไรเลยค่ะ เปิดไฟสูงเลยค่ะ ยิงยาวๆ รถสวนมาปิดให้เขา หรือใช้พาร์คไฟอย่างเดียวก็ได้ คันนี้ไม่ได้รับแตรเนาะสวิตช์อยู่ด้านนี้ค่ะ ไฟสปอตไลท์เกาะอยู่ด้านนี้ค่ะ เอาละค่ะ ลูกค้าท่านใด สนใจอยากติดตั้งไฟสปอตไลท์มาหาขวัญมอเตอร์ซาวด์ได้เลย ติดตั้งได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลย โอเค สวัสดีค่ะ